เอาละฮะสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer ทุกท่านนะครับแล้วก็ชาว Line Rangers ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับอันนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่อีกแล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ แล้วก็ผมยังไม่ทราบนะว่ากลางเดือนนะอาจจะมีกิจกรรมมาให้ได้เล่นกันนะครับน่าจะมีนะเหมือนปีที่แล้วนะครับอาจจะมีมาให้เปิดกาชาหรือว่ามีมาให้เคลียร์ stage แบบผ่านขนนกอีกหรือเปล่านี่ก็ต้องคอยดูต่อไปแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับมี Ranger ใหม่2ตัวนะครับซึ่งเป็น Ranger ที่รู้สึกว่าจะเอามาปราบพวก Ranger ตัวเก่าๆนะที่มันค่อนข้างเทพนะครับบอกว่าอย่างนั้นนะเพราะรู้สึกว่านะครับจะมีตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ตัวเลยผมว่ามัน2ตัวเลยนะครับเอามาปราบทั้ง2ตัวเลยนะที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะขอแบบเกริ่นหรือว่าอธิบายคร่าวๆนะครับตัวแรกนะครับเป็น A Care นะโคบี้นะครับตัวนี้นะผมว่าน่าจะเอามาปราบไอตัวโดนัทนะครับหรือว่าตัวมงนะครับนะเพราะมันเป็นตัวที่ stun ศัตรูนะครับนานมากๆมันจะนับเป็นเลเวลด้วยนะครับถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่ง stun นานขึ้นเท่านั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าหญิงเจสสิก้าโอ้โหผมว่าน่าจะโหดมากๆครับตัวนี้นะครับเอามาปราบพวกสาย buff ทั้งหลายนะครับรู้สึกว่านะครับมันจะลบ buff ของศัตรูนะครับหรือว่ารีมูฟ buff ของศัตรูแต่ก็ยังไม่ทราบดีนะครับว่ามันลบยังไงอะไรยังไงนะเพราะวันนี้ก็เพิ่งวันที่31มกราคมนะครับตอน4ทุ่มนะครับถ้าผมเปิดได้นะครับอาจจะมีรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ2ตัวนี้นะครับแต่สำหรับผมนะคงได้ยากนะครับเพราะผมเปิดแล้วไม่เคยจะได้สักครั้งนะครับอันนี้ก็นี่นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัว limited นะครับสามารถหาได้ทุกเมื่อนะครับที่อยากได้นะครับ โอ้มีอีเวนต์ด้วยนะครับเนี่ยโหรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาเอาใจผู้เล่นน่าดูเลยนะครับ มีอีเวนต์บานเบอร์เลยนะครับเพื่อนๆก็มาดูกันนะ วันพุธนะครับกับวันศุกร์นะครับตอน9โมงเช้านะครับถึงบ่ายโมงนะผมว่าดีมากๆนะเนี่ยรวมอุปกรณ์นะครับ 1.5 เท่าคือผมว่านะครับน่าจะใช้อุปกรณ์นะครับวัตถุดิบในการอัปเกรดน้อยลงนะครับถึงครึ่งหนึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับคลิปนี้ครับมาเปิดกาชาดีกว่า เดี๋ยวขอโปรโมทกิลนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้ากิลผมนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับขอให้คุณสมบัติผ่านแล้วกันนะครับถึงจะรับเข้ากิลนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับช่วยขยันเล่น guild raid ด้วยนะครับ ทำ damage บอลให้ได้สักประมาณวันหนึ่งครับแสนขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ารู้ว่าทำได้นะครับก็สมัครกันเข้ามานะครับแต่ทั้งนี้นะครับคุณสมบัติต้องผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านผมก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแบบไม่ได้ช่วยเล่นไม่ได้ช่วย raid อะไรอย่างนี้นะครับก็เหมือนกันครับอยู่ได้ไม่นานนะครับก็อาจจะบินได้ทุกเมื่อนะอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูอัปเดตนิดนึงก็ได้นะครับรู้สึกว่าเขาจะ มีอีเวนต์นะครับเปิดกาชาเป็น3เท่าหรือเปล่าแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมายนะเปิด3เท่าเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ได้3เท่าอะไรนะครับแต่ก็ อย่าให้เสียเวลามากกว่านี้นะเดี๋ยวมาเปิดเล่นๆดูนะครับสักรอบนึงนะครับผมก็ไม่กะจะเปิดให้มันหมดนะครับค่อยๆเปิดไปดีกว่านะครับคือแบบไม่ได้หวังอะไรมากมายแล้วแหละถ้ามันได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันนะครับไม่สนใจเราเล่นที่ตามที่เรามีก็พอนะอย่าไปซีเรียสมากพูดไปพูดมาเหมือนน้อยใจนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไปเปิด ID ลองมานะที่จะไปลุ้นอ่างอาบน้ำนะครับ ช่วงประมาณสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับคลิปก็ถัดจากคลิปนี้ไปคลิปหนึ่งนะครับแต่คลิปนี้นะมาเปิดเลยแล้วกันนะครับ150 รูบี้นะครับกับ ID หลักมาปลุกกำลังใจมาแล้วนะครับกดเลยไม่ลีลานะครับมา ตัวแรกก็มงแล้วนะครับ โอ้โหวัลลาดนะครับ ตัวที่สามโอ้โหสว่านนะครับไม่เคยได้ใช้เอาตัวนี้ มันเป็นยังไงเนี่ยตัวที่4นะครับ โอ้โหโทนี่ชุดเดินพรมแดนนะครับตัวที่5นะครับ เจมส์นักพจน์นะครับตั้งแต่ซีซั่น2ช่วงออกมาใหม่ๆสุดท้าย บาวนักตกน้ำแข็งนะครับมาทำ Ranger ในตำนานทุกตัว เปิดกาชามิตรภาพนิดนึงไปก่อนนะครับยังเป็น1ดาวเลยนะเนี่ย ว่าจะเปิดแค่ครั้งเดียวนะครับรอบเดียวแต่ขอสักรอบก็ได้นะครับมา150 รูบี้นะครับ5+1จริงๆนะครับไม่จำเป็นให้มันรอให้หมุนเสร็จก็ได้นะเรากดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็อยากจะรออะ ตัวแรกโอ้โหมาแล้วครับ สุดยอด7ดาวจะขึ้นดีหรือเปล่านะครับแต่รู้สึกว่า skill มัน splash มันกว้างมากๆนะฮะรู้สึกว่าจะกว้างเหมือนจุนโกะนะครับถ้าใครที่มีจุนโกะ8ดาวเนี่ย skill มัน splash รู้สึกว่าจะเท่ากันนะครับก็คือแบบทั้งฉากเกือบทั้งฉากอะไม่ทั้งฉากอะประมาณครึ่งฉากนะครับแต่ก็ตอนซีซั่น3เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปวัดนะว่ามัน splash กว้างขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่าซีซั่น3เนี่ยมันจะปรับนะตัวที่2โอ้โหเห็น7ดาวว่าเป็นตัวใหม่ เบอร์นาร์ด ไม่คิดจะทำเป็น7ดาว Super Master ครับตัวนี้นะไม่คิดเลย ตัวที่3เจอไอชุดเดิมพรมแดนไอตัวผู้หญิงนะครับเป็นตัวคนนี่นะยังเจอตัวผู้ชายอีกนะครับเป็นบาวชุดเดิมพรมแดนโอ้โหแม่งเจอทั้งผัวทั้งเมียนะครับโอ้โหไปเลยอ่ะ เครียดเลยนะครับมา ตัวที่4โอ้ไว้อีกแล้วไอหัวโล้นนี่มาตลอดอ่ะไอ้นี่นะครับผม เจอมาทุกเทปเลยนะครับไอยีราฟหัวดอกถ้าใครที่ติดตามคลิปผมนะครับจะรู้นะครับว่าเจอไอ้บ้าเนี่ยนะครับทุกเทปนะครับแล้วบางทีเจอมันบ่อยมากกว่า1ครั้งนะครับในเทปเดียวกันสุดท้ายไปเลยกัน สมชายเป็นน้องสมปองพอแล้วนะครับไม่เปิดแล้วถามว่าคุ้มไหมถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับผมว่าก็คุ้มนะครับถ้าไม่คิดอะไรมากนะแต่ถ้าคิดมากเนี่ยก็ไม่ถือว่าไม่คุ้มนะครับแบบย่อยยับ เดี๋ยวไปดูนี่เอา นึกว่าดูได้มันล็อกไว้แล้วไม่ให้ดูแล้วนะครับมันขี้งกนะครับต้องอัพเป็น8ดาวเท่านั้นนะครับถึงจะดูได้รู้สึกว่าตอนก่อนนะถึงมันจะให้ดูนะครับสงสัยมันกลัวเรารู้นะว่าเป็น skill อะไรนะครับแบบอยากให้เราไปอัพเอง มาเช็ค Ranger สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวแรกครับเป็นไวนะครับแล้วก็เป็นเจสสิก้าตัวใหม่นะครับแล้วก็บาวชุดเดินพรมแดนนะครับเบิร์นา7ดาวครับแล้วก็สมชายนะครับแล้วก็มงนะครับแล้วก็โคนนี่ชุดเดินพรมแดนนะครับ บ่าวนักตกปลาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่านะฮะแล้วก็วลาดนะครับแล้วก็เจมกากากนะครับเจมฮิวนะครับตกกระป๋องไปถึงชาติไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับดวงผมครับไม่มีนะครับที่จะแบบมาเปิดแล้วได้ตัวใหม่8ดาวเลยเนี่ยไม่มีนะครับได้หรูสุดเนี่ย7ดาวนะครับนะแล้วถ้าได้แบบกากๆเลยเนี่ย6ดาวนะครับหรือถ้ากากไปมากกว่านี้นะครับก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ นะดวงผมมันมีแค่นี้นะแต่ถามว่าทำไมผมไม่เปิดต่อนะครับไม่เปิดดีกว่านะครับมันได้แต่5ดาวนี่เปิดแล้วหัวร้อนนะครับเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ยังดูแล้วมีภาษีมากกว่าอ่ะก่อนที่จะไป ID รองนะครับ มันยังไม่จบขอเปิดนะครับสัก30 ruby นะครับสักครั้งหนึ่งพอ เผื่ออาจจะดีกว่า5บวก1 30 ruby นะครับตัวแรก ไม่ใช่ตัวแรกอ่ะมันมีตัวเดียวนะครับเป็น อาหาบาฝึกหัดนะครับคิดถึงมากมายครับตัวนี้นะครับพอนะครับ7ดาวมันมีขายนะครับเลยไม่เจอตัว6ดาวเลยนะครับไอ้บ้าเอ้ย พอนะพอ อ่ะเอาแล้วนะครับมาอยู่กับ ID รองกันต่อนะฮะ หลังจากที่ ID หลักนี้เปิดไปแล้วไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง นะครับยังโชคยังดีที่ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะครับแต่ผมว่า ID รองนี่ก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับถ้าได้8ดาวนี่คงผิดปกตินะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับได้8ดาวก็ดีใจด้วยนะครับนะถ้าเป็นตัวเก่าก็เฮไปนะครับถ้าเป็นตัวใหม่ที่ไม่ต้องเฮนะครับไม่ดีใจเดี๋ยวไม่นานครับว่าตกกระป๋อง พอรู้สึกว่านะครับเลอาจจะตกกระป๋องแล้วก็ได้ครับตอนนี้นะครับเมื่อตัวใหม่ตอนนี้มานะผมว่าตอนนี้นะครับที่จะทำให้เลตกกระป๋องนะครับก็คือตัวไอแมวนี่นะครับเจสสิก้าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมยังไม่รู้แล้วว่า skill เป็นยังไงนะครับก็ต้องไปดูอีกทีนะครับมาครับกับ ID รองนะครับเดี๋ยวขอเปิดแบบ30 ruby ก่อนแล้วกันนะฮะมาเปิดเลยแล้วกัน30 ruby เป็น ไม่ต่างกันหรอกนะครับจะเปิดแบบ30 ruby เนี่ยกับ150 ruby เนี่ยเหมือนกันครั้งนี้เลยครับ150 ruby เปิดแล้วกาชาหัวร้อน ตัวแรก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกตัวที่สอง มาอีกประเภทเดียวกันเลยนะครับ ตัวที่สาม มันจะ6ดาวล้วนๆเลยหรือไงวะเนี่ยตัวที่สี่ อ้าวยังน่ารักอีกนะโคบี้นะครับ6ดาวล้วนๆเลยเหรอมันเอาจริงเหรอ ตัวที่ห้า อุ้ยโอ้โห โคบี้นะครับของสุดยอดของจริง สุดยอด โอ้โหเอแคร์นะครับพูดแล้วจะต้องไปกินเลยเนี่ยเอแคร์นะครับโอ้โหไอดีหลักทำไมไม่ได้อย่างนี้ <laughs> มาได้ไงอ่ะผมไม่ตกใจในโคบี้ตัวนี้เลยนะครับตัวที่แล้วนี่ปกติมากครับโอ้โหตัวสุดท้าย โอ้โหฟ้ากับเหวนะครับนรกกับสวรรค์ไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับไอดีลองนะรูบี้มันก็เหลือน้อยเต็มทีเหมือนกันนะครับเพราะข้างน้อยนะครับจากที่ผมครั้งที่แล้วผมโอ้โหเปิดเล่นไปแบบเป็น500รูบี้ได้นะครับที่เปิดไปในคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ไปเปิดนอกรอบอีกนะเอาอีกสักหน่อยก็ได้ครับ150รูบี้นะครับกับไอดีลอง ขอให้ได้เหมือนรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วนี่คือรอบที่แล้วของไอดีลองนะตัวแรกโอ้โห8ดาวเอาตัวนี้เอามาทำไมครับ มันมีฟรีนะครับเอามาทำไมครับตัวที่2จาก8ดาวแล้วมันเป็น5ดาว3ยัง5ดาวอีกเอามาก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวพวกนี้นะฮะ ตัวที่4โอ้โห7ดาวอย่างนี้ก็ไม่เอา ไม่คุ้มแล้วนะครับดูท่าทาง ฮะตัวที่5ชิชิมาอีกแล้วสุดท้ายแล้วแหละ เรียบร้อยครับ พอ เปิดไปก็จบนะครับเก็บโรบี้ไว้ โลภไงโลภนึกว่าจะได้ของดีอีกจบเลยก็มาเช็ค Ranger กันนะฮะตัวแรกคิดแมนครับเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับตัวที่2ครับพูกันนะแล้วก็เด็กกี้นะครับชื่อมันหมาเลยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ชิชินะครับอีกตัวนะครับที่ชื่อมันหมานะครับ แล้วก็วลาดแล้วก็เลเน่8ดาวนะครับเหมือนมาจะให้ดีใจนะแต่ก็ไปเถอะนะครับโคบี้นะครับต่อมานะครับแล้วก็โคบี้นะครับแต่เป็นโคบี้8ดาวนะฮะตัวใหม่ล่าสุดก็มาดู skill กันนิดนึงก็ได้นะครับ spoil skill ไปเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้นะครับเป็น สาย stun นะครับน่าจะเอามาหยุดพวกตัวชนนะครับที่มีณตอนนี้นะก็คือแบบพวกโดนัทนะครับกับมง นะฮะอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับ skill มันนะครับแต่ผมยังไม่เอามารีวิวในครั้งนี้นะครับนะเดี๋ยวขอไปเก็บเวลก่อนก็ตามที่ผมบอกนะครับมันวัดจากตามเลเวลนะครับเลเวลนี้ก็น่าจะเป็นเลเวล Ranger นะ เป็นคูณไปนะครับ 0.1 ไปนะครับก็ ถ้าเวลเต็ม 120 เนี่ย มันก็น่าจะ stun ประมาณ 12 วิ หรือถ้าเป็น Super Master เนี่ยเวล 140 ก็ stun 14 วิน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับน่าใช่แหละ โอ้โหคิดแบบปวดหัวไปเลยนะครับ skill แบบนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะทำความเสียหายนะครับเป็นต่อวินาทีนะคูณ 100% นะครับ damage กี่วินาทีก็เหมือนเดิมนะครับคูณไปตามเลเวลนะ ก็ถามว่าดีไหมก็ต้องลองไปทีครับว่ามัน skill มัน splash กว้างขนาดไหนอะไรยังไง นะครับแต่ถ้าผมเดานะไม่กว้างครับน่าจะแค่ตัวชนข้างหน้านะครับอันนี้ผมดูจากข้อมูลอะไรต่างๆมานะครับมาประมาณนี้ครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นนะว่ามันใช้ skill แล้วเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับสไตล์ตัวที่เหลือนี้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเลยก็ได้นะครับนะเพราะมันแบบกากๆแล้วนะครับแล้วก็บาวนักสู้สีชมพูนะครับ แล้วก็อินเดียโคนี่นะครับไลอันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับพอเตอร์นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเดือนนี้นะครับผมได้สลับตัวกันเลยนะกับ ID รองแล้วก็ ID หลักนะครับ ID รองนะผมได้เจสสิก้านะครับ7ดาวนะมันให้8ดาวก็ไม่ได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียกบแดง แล้วก็ส่วน ID รองนะครับผมได้ตัวโคบี้มานะครับล็อกไปก่อนลืมเลย สุดท้ายแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆนะเปิดได้ตัว8ดาวที่ใหม่ๆนะครับที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ แล้วก็โชคดีกับการเปิดกาชานะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สมใจอะไรมากมายนะครับแต่ก็ โชคดีแล้วกันนะครับ อย่าให้ซวยเหมือนผมนะโอเคครับเราพบเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัว Ranger นะผมไม่ทำคลิปไปแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่เอาลงนะครับเพราะเนื่องจากติดคลิปนี้นะครับต้องเอาคลิปนี้ลงก่อนก็คอยติดตามชมไว้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย